สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง Gunner ขยี้ข่าว วันนี้จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม มีเรื่องราวมีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้าง ติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ เป็นไงครับผม อาร์เตต้าซันตาคลอสของเราแจกโชค มอบของขวัญสุดพิเศษครับผม ในการที่อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มทางเชลซีด้วยสกอร์ สามประตูหนึ่ง เรามาดูบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้าหลังจบเกมกันบ้างครับ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เปิดบ้านชนะเชลซี สามประตูต่อหนึ่ง ปลดล็อกชนะในเกมนัดนี้เป็นครั้งแรกในรอบ แปด เกมครับ รูปแบบเกมที่เกิดขึ้น มันเป็นชนะที่สำคัญของเรา เราผิดหวังอย่างมากกับผลการแข่งขันที่ผ่านมา นักเตะผิดหวัง แฟนบอลก็ผิดหวัง และวันนี้เป็นวันที่พิเศษ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้ว วัน Boxing Day เปิดศึกดาร์บี้แมตช์ที่เอมิเรตส์สเตเดียม และชนะแบบที่เราทำ หวังว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ช่วยเติมความมั่นใจให้กับทีม เพราะเรารู้ว่าเราสามารถเล่นได้ดีในเกมระดับนี้ เราจะต้องเล่นด้วยฟอร์มที่สม่ำเสมอ และรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ไว้ ฟอร์มการเล่นของกรานิต ชาก้า ตั้งแต่ผมมาที่นี่ เขาแสดงให้เห็นอยู่เสมอ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมยังคงสนับสนุนเขา เขาอาจจะมีการทำผิดพลาด เหมือนกับเราทุกๆคน แต่เขาก็มีความมุ่งมั่นที่จะสู้เพื่อสโมสรแห่งนี้ และผมคิดว่าเขาจะแสดงให้เราเห็นอีกครั้ง ผลการแข่งขันในวันนี้ เป็นสัปดาห์ที่สำคัญของเรา แบบที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ เราต้องการคะแนน และแน่นอนว่าวันนี้เราทำสำเร็จกับการที่เจอทีมที่ดีที่สุดในลีก นั่นแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ เมื่อเราอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเอง และเราจะทำแบบนี้ได้ทุกๆสามวันหรือไม่ นั่นคือเครื่องหมายคำถาม แต่จากความมั่นใจที่เราได้จากเกมนี้ นักเตะดีใจ และผมก็มีความสุขกับพวกเขา และแน่นอนว่าสำหรับแฟนบอล เพราะว่าเขาก็ต้องเจอกับหลายสัปดาห์ที่ยากลำบาก ฟอร์มการเล่นของนักเตะดาวรุ่ง ผมคิดว่ามันเป็นส่วนผสมที่ดีในวันนี้ ระหว่างนักเตะที่มีประสบการณ์ กับนักเตะดาวรุ่งที่เรามี พวกเขาแสดงให้เห็นว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาสามารถลงเล่นเป็นตัวจริงได้ และผมไม่แปลกใจเลยกับการตอบสนองของพวกเขาในวันนี้ กาเบรียลไม่มีชื่อในเกมนัดนี้ เราดำเนินตามขั้นตอนของโควิด เรายังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาจะต้องกักตัวนานขนาดไหน แต่เขาได้มีการสัมผัสกับใครสักคนที่มีผลตรวจโควิดเป็นบวก ดังนั้นเขาจะหมดสิทธิ์ลงเล่นให้กับเราใน สองถึงสาม เกมถัดไป มีการเชื่อมโยงกับกาเบรียล เฆซุส กองหน้าของแมนซิตี้ที่มีการตรวจพบโควิดหรือไม่ ไม่ มันไม่เกี่ยวกับข้องกับนักเตะคนอื่นใน premierleague แต่เป็นใครสักคนที่ใกล้ตัวกับเขา ดาวิดลุยกับวิลเลียนไม่มีชื่อ พวกเขามีอาการป่วย และเราต้องระมัดระวังตามขั้นตอนที่ต้องกันตัวพวกเขาออกไปก่อน พวกเขามีผลตรวจเป็นลบ แต่เราก็ยังคงต้องเฝ้าระวัง เราคงจะไม่ปล่อยพวกเขาเข้ามาในทีม จนกว่าจะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพวกเขาไม่มีการติดเชื้อ กาเบรียลไม่ได้ติดโควิด เพียงแต่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ อาร์เตต้าตอบว่าใช่ การประสานงานกันระหว่างมาร์ติเนลลี่กับเทียนี่ ผมคิดว่าพวกเขาทั้งคู่ทำผลงานได้ดีมากๆ มีความเข้าใจกันดี มีพลังงานเยอะมากๆ มีการสื่อสารที่ดี พวกเขาทำได้ดีแทบทุกจังหวะในการเล่นเกมรุกกับการวิ่ง พวกเขามีส่วนร่วมกับจังหวะสวยๆ ในเกมรุกเยอะมากๆ ดังนั้นผมพอใจกับพวกเขา ปาเตกับโอกาสในการลงเล่นเกมกับไบรตันหรือเวสต์บรอม เขายังไม่พร้อม เขายังไม่ซ้อมกับทีมเลย ดังนั้นเขายังต้องพักอีกประมาณ สองถึงสาม วัน นี่ก็เป็น บทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้านะครับ หลังจบเกมครับ เป็นไงครับเพื่อนๆครับ ทำได้แล้วครับผม การที่อาร์เซนอลชนะเชลซีได้ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุด turning point นะครับ ที่จะทำให้ทีมกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้งนะครับ เพราะอย่าลืมว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่สำคัญนะครับผม ถ้ายังแพ้อีก ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนในตาราง premierleague นะครับ ตอนนี้ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของแต่ละคนนะครับ ชาก้าทำผลงานได้โอเคครับ ทำผลงานได้ดี นักเตะดาวรุ่งที่เราส่งลงมาก็ทำผลงานได้ดีหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็น เอมิล สมิธโล กาเบรียล เตียรี่ บูคาโญ่ ซาก้าครับ โอ้โห ลูกที่สามก็คือผีจับยัดครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดแหละครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะจะยิงนะครับ ลูกนั้น ก็ถือว่าเป็นโชคของเราไป ส่วนแนวรับของเราก็ยังทำมีข้อผิดพลาดกันบ้างนะครับ อ่า ปาโมวารีอาจจะเป็นจังหวะที่ช้ามากๆ แต่ก็ ยังมีจุดเด่นในเรื่องของการดักบอลสวยๆ การเก่งเรื่องแย่งหมุนลูกกลางอากาศนะครับ ส่วนล็อบโฮลดิ้งก็ยังมีจังหวะที่ยังไม่นิ่งพอครับ บางลูกเพื่อนๆอาจจะเห็นในจังหวะที่ โดนคู่ต่อสู้บีบเข้ามาส่งเข้ามาก็สกัดไปเข้าทางคู่ต่อสู้ แดนกลางของเราอย่างโมฮัมเหม็ดเอโนนี่ก็ยังเป็นเอโนนี่เหมือนเดิมครับ มีพลังงาน ในการวิ่งไล่คู่แข่งก็จริงแต่จังหวะที่จะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ก็ยังทำได้ไม่ดีครับ ยังช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมมากๆ มีการส่งบอลเสียนะครับ ในจังหวะจะขึ้นเกมรุกให้กับทีมคู่แข่งอยู่หลายครั้ง นอกจากนั้นก็ โดยรวมก็ดีครับผมทีมเรามาที่ทางที่ถูกต้องแล้วครับ แบนเลโน่ก็เซฟ ได้ดีครับลูกนั้น ผมคิดว่าถ้าเราโดนลูกนั้นนะครับ เชลซีได้มาเป็นสกอร์สามประตูต่อสอง ก็น่าจะเหนื่อยครับผมอีกห้าทีสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ ก็ถือว่าต้องขอบคุณแบนเลโน่ครับที่เซฟจุดโทษลูกนั้นได้ครับ มาดูการให้คะแนนของเว็บไซต์ WhoScored กันบ้างนะครับ กับเกมนัดนี้ เราจะดูแค่ฝั่งของทางอาร์เซนอลนะครับ แบรนเดโน่ได้ไป เจ็ดจุดสาม นะครับ เคเนเทนี่ หกจุดแปด เบเยริน หกจุดเก้า ล็อบโฮดิ้ง หกจุดเก้า ปาโปมารี หกจุดสี่ กานิชาก้านะครับทำไปหนึ่งประตู เจ็ดจุดสี่ โมฮัมเหม็ดเอโนนี่ครับ หกจุดเก้า นี่ครับผมชอบคนนี้มากเลยครับ กาเบรียลมาติเนลลี่ เจ็ดจุดหนึ่ง เอมิลสมิธโลนะครับ หกจุดเจ็ด บูคาโญ่ ซาก้าครับ เจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ลูกพี่ใหญ่ของเราครับผม อเล็กซานด์ ลากาเซตได้ไป เจ็ดจุดสาม ในคะแนนที่เว็บไซต์ฮูสกอร์ให้คะแนนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าเหมาะสมหรือไม่ หรือว่าคะแนนให้เกินไปหรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เราไปเริ่มประเด็นถัดไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับ <laughs> บูคาโญ่ ซาก้านะครับบอกว่าลูกยิงที่เขายิงได้นั้น เขาไม่ได้ฟลุกนะครับ เป็นลูกที่เขาฝึกซ้อมมาจากบ้านนะครับ บูคาโญ่ ซาก้าปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของอาร์เซนอลออกมายืนยันว่าเขาตั้งใจจะยิงประตูในจังหวะที่ซัดพาทีมหนีห่างไปด้วยสกอร์ สามประตูศูนย์ ในเกมกับเชลซีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา จังหวะดังกล่าวนะครับเป็นจังหวะที่เอมิลสมิธโลรับบอลจากริมเส้นก่อนเปิดบอลเข้ามาตรงกลางให้กับชาก้า และเขาเข้าทำท่าเหมือนจะเปิดบอลนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดให้มาร์ติเนลลี่นะครับ แต่กลายเป็นว่าบอลพุ่งเข้าเสียบเสาไกลแบบสุดเซอร์ไพรส์ ซึ่งเจ้าตัวออกมายืนยันว่าเขาตั้งใจจะยิง เขากล่าวกับทาง บี บี ซี นะครับว่าผมเห็นเมนดี้ออกมาจากประตู และผมคิดว่าผมอาจจะชิปข้ามหัวเขาได้ ผมรู้สึกว่าเราเป็นทีมที่โชคร้ายกับผลการแข่งขันและใบแดง ซึ่งในเกมนี้มันมีความสำคัญกับความมั่นใจของเรา มันค่อนข้างยุ่งเหยิงและลำบากนะ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ และเราก็พยายามสุดความสามารถ เราเติบโตขึ้นในแต่ละคน นักเตะดาวรุ่งทุกคนต้องการลงสนาม และมี passion ต่อทางสโมสร เราต้องการทำให้แฟนบอลมีความสุข นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของไอ้หนูบูคาโญ่ ซาก้าครับ ก็ถือว่าเล่นได้โดดเด่นเหมือนกันครับเกมเมื่อคืน ทั้งเลี้ยงตะลุยทำให้ทีมได้ฟาวล์นะครับ ทั้งยิงประตูไม่รู้ว่ายิงจริงหรือเปล่าหรือว่าเปิดให้เพื่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ไปเริ่มประเด็นถัดไปเลยครับ ทาง Daily Telegraph นะครับออกมาเปิดเผยว่านักเตะอาร์เซนอลมีความเห็นที่แตกแยกว่าเมซุตโอซิลควรจะกลับมามีชื่อในทีมอีกครั้งหรือไม่ โดยมีกลุ่มนักเตะอาร์เซนอลกำลังพยายามที่จะกดดันให้มิเกล อาร์เตต้าใส่ชื่อโอซิลกลับมาในทีมอีกครั้ง โอซิลได้รับการสนับสนุนจากผู้เล่นซีเนียร์ภายในทีม หลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการฝึกซ้อม ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพลย์เมเกอร์ดาวดังวัย สามสิบสอง ปีนะครับ รับค่าเหนื่อยจำนวน สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า โอซิลไม่มีชื่อในทีมที่ลงเล่นใน premierleague และยูโรปาลีกในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ แต่ทางสโมสรก็สามารถใส่ชื่อเขาลงกลับมาสู่ทีมได้นะครับ ลงกลับมาเล่นในศึก premierleague และก็ยูโรปาลีกได้ในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นการลงทะเบียนนักเตะอีกรอบนึงนะครับ ส่วนตัวของผมผมมองว่าจากการรายงานของเดวิดออนสตีนนะครับ จากคำพูดของทางเอดูกัสปานะครับ ที่บอกว่าโอซิลน่าจะไม่มีอนาคตกับทางสโมสรแล้วครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ทางเอดูกัสปาก็พยายามดึงนักเตะกองกลางตัวรุกตัวสร้างสรรค์เกมเข้ามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งก็มีข้อมูลที่พูดว่าเอดูกำลังเจรจากับทางโอซิลในการยกเลิกสัญญานะครับ อาจจะมีการจ่ายค่าเหนื่อยชดเชยตามจำนวนระยะเวลาที่ยังคงเหลืออยู่ แล้วก็ทางเอเย่นของนักเตะนะครับ เอเย่นของโอซิลก็บอกว่าตอนนี้โอซิลก็มีการติดต่อกับทางสโมสรอย่างเฟเนบาเช่นะครับ ในการดึงตัวของโอซิลไปร่วมทีม ไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราคมหรือว่าจบฤดูกาลนี้ครับ ส่วนในประเด็นที่ว่านักเตะซีเนียร์พยายามที่จะรวมตัวกดดันอาร์เตต้า ผมมองว่านี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะครับ เพราะมันไม่ใช่ส่งผลกระทบต่อสโมสรเท่านั้น มันส่งผลกระทบต่อการลงเล่นในสนามนะครับ เห็นได้ชัดว่าช่วงหลังๆมานี้อาร์เตต้านะครับ ไม่ใช้นักเตะซีเนียร์อย่างทางวิลเลียน อย่างทางดาวิดลุย อย่างทางเปเป้นะครับ ลงเป็นตัวจริงเท่าไหร่นะครับ ตกเป็นตัวสำรอง แล้วก็ให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งลงเล่นแทน และนักเตะดาวรุ่งพวกนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ซึ่งผมมองว่าไม่ควรทำครับพฤติกรรมแบบนี้ คือคุณเป็นลูกน้องเนาะ คุณเป็นลูกจ้าง คุณก็ต้องฟังในสิ่งที่โค้ชสั่งหรือว่าบอกนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของกลุ่มนักเตะซีเนียร์ในทีมนะครับ ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะก็ยังไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ก็เงียบเหมือนกันครับผม อดใจรอกันนิดนึงครับ ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วครับ รอดูกันนะครับว่าอาร์เตต้าจะดึงใครมาร่วมทีมครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Gunnerขยี้ข่าวด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ